สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้มีพระกุอยู่หนึ่งกรุนะครับ ว่าจะนำเสนอเป็นพระกุที่น่าสนใจมากเลย แต่ คนไม่ค่อย ไม่ค่อยนิยมกันนะ เสียดาย มีชื่อว่าพระพิจิตรกรุวัดทำเลไทยนะครับ พิธีดีด้วยนะพระกุนี้ จะบอกว่าเป็นพระกุเลยก็ไม่เชิงนะ เป็น เป็นพระเกจิสร้างแล้วก็ลงกุในเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเอามาให้ชมกันเลยนะ มีหลายพิมพ์นะครับ แต่วันนี้ผมจะไม่ไม่พูดเรื่องพิมพ์เท่าไหร่ ผมจะพูดเรื่องเนื้อหาดีกว่า ถ้าหลายคนเคย เคยส่องแล้วก็จะเข้าใจนะว่าพระกุนี้เขาดูกันยังไง พระพิจิตรกรุวัดทำเลไทยนะครับ ประวัติเขาเขาว่ากันว่าหลวงพ่อกันปลุกเสกนะครับ คนจะสร้างคือหลวงพ่อฟักวัดทำเลไทยนะ แล้วก็จะมีหลวงพ่อเขียววัดท้ายน้ำนะครับ ท่านก็มาร่วมปลุกเสกด้วย หลักๆก็คือหลวงพ่อกันเลย นี่แหละ เกจิตัวท็อปเลยหลวงพ่อกันนะครับร่วมปลุกเสก ถ้าหลวงพ่อกันมาปลุกเสกก็พิธีน่าจะค่อนข้างใหญ่นะในยุคนั้น เขาบอกว่าสร้างปี สองสี่หกหนึ่งหรือหกสองเนี่ยนะครับ จำคร่าวๆนะหกหนึ่งหกสอง ต้องลองไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ พระแตกกุปีสองห้าสามสองนะครับ ใน ในขณะที่ทางวัดเขาทำการย้ายพระพุทธรูปนะครับ เจอพระจำนวนหนึ่งก็เจอเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ พระแตกกุออกมาน่าจะเป็น จากคำบอกเล่านะ ผมไปไป ไปสืบมาก็ เขาบอกว่าแตกกุออกมาเนี่ย พระอยู่ใต้ฐานนะกองอยู่กับพื้นเป็นกองพะเนินเลย กองเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วเขาก็โกยใส่บุ้งกี บุ้งกีนี่คือ บุ้งกีก่อสร้างอ่ะ ผมจำไม่ได้ว่าได้บุ้งกีหรือสองบุ้งกี เขาบอกเอาขึ้นมาเสร็จแล้วก็โกยอีกบุ้งกี่นึงอ่ะก็คือเอากลับเข้าใส่กุ อีกบุ้งกี่นึงเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเปิดให้บูชานะ สมัยนั้นเปิดให้บูชาองค์ละห้าร้อยนะห้าร้อยสมัยนั้นนี่โอ้โห ไม่ใช่ถูกนะ แพงมากเลย แต่คำบอกเล่าอีกคำหนึ่งก็เขาก็บอกว่า เอาขึ้นมาใส่ไหได้สองไห ไหนี่ผมไม่แน่ใจว่าไหขนาดไหนนะไหใหญ่ไหเล็ก ไหกลางไม่แน่ใจว่าไหประมาณไหน แต่หลวงลุงที่วัด ท่านบอกผมมาอย่างนี้นะ ผมไปนั่งคุยกับท่านมาท่านก็บอกว่ามีสองไหที่ท่านเห็นนะนะแต่ท่านไม่ ไม่ทันได้ดูตอนเปิดกุท่านกลับมาเขาก็ใส่ไหไว้แล้ววางไว้แล้ว ท่านบอกว่ามีมีอยู่สองไหนะ แต่ผมก็ ไม่ได้ถามท่านนะว่าไหเล็กไหใหญ่ พระก็น่าจะมีจำนวนเยอะ ผมว่าน่าหลักแสนนะพระ แรกๆที่ผมเริ่มเล่นนี่ผมดูไม่เป็นนะพระกุวัดทำเลไทยไม่รู้เขาดูกันยังไงเพราะมัน เป็นพระที่แบบ สนิมแดงเขาดูแปลกๆอ่ะสนิมแดงเขาแบบมันขึ้นแบบ เป็นผดๆยังไงก็ไม่รู้ มันเป็นผดๆเป็นเม็ดๆเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย สนิมแดงเขาอะ เป็นขึ้นเป็นผดๆเป็นเม็ดๆตอนแรกผมก็เข้าใจว่าสีแต้มแต่มันไม่ใช่นะครับ แดงๆนี่คือแดงมาจากเนี่ยเนี่ยบางองค์นี่แบบแดงเต็มองค์เลยเนี่ย บางองค์นี่แบบแดงแบบโอ้โห แต่ผมจะมีวิธีดูของผมนะ หลักๆนี่ผมจะดูเนี่ยคือ ผมจะดูรอยเกล็นก่อน ถ้าพระดูแล้วโอเคสนิมสนิมอย่างเงี้ยโอเคเนี่ยผมจะดูรอยเกล็น มันจะเป็นพระดูง่ายนะ หาองค์องค์ที่มันมีเกล็นชัดๆนะ เนี่ยถ้าพระถ้าองค์ไหนมีเกล็นเยอะๆอย่างเงี้ยดูง่าย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวส่องดูก่อนองค์นี้มีเยอะหรือเปล่า แป๊บหนึ่ง อ่าเห็นละ เกรนนี่คือเป็นเป็นศัพท์ทางวิทยาศาสตร์นะครับแต่ถ้าถ้าศัพท์ทาง ทางวงการพระนี่ก็คือตามุ้งนะรอยตามุ้งเนี่ย มันจะเป็นเส้นเส้นเส้นสานกัน เห็นปะ เส้นเส้นเส้นสานกัน แต่ของเก๊ก็มีนะรอยตามุ้งเนี่ยแต่มันเขาจะทำไม่เหมือนนะรอยตามุ้ง มันจะไม่ธรรมชาติ เนี่ย ถ้าตามุ้งที่ทำแบบธรรมชาติจะเป็นอย่างนี้เนี่ยที่มันเกิดจากพระจริงๆเนี่ย ถ้าใครนึกภาพไม่ออกให้นึกให้นึกถึงอันเนี้ย อะไรนะเดี๋ยวไอ้เยื่อแก้วอะ ใยแก้วอะนะใยแก้วที่อยู่ตาม แผงกันความร้อนตามห้องเครื่องของรถยนต์อะนั่นแหละ มันจะเป็นใยๆแล้วก็จะเป็นสานกันไปสานกันมาไขว้กันไปไขว้กันมาแบบนี้ หรือให้ให้นึกเห็นภาพชัดๆก็คือ น้ำแข็ง เกล็ดไอ้น้ำแข็งเวลามันเซตตัว จับความเย็นมันจับกันเนี่ยมันจะเป็นตกผลึกแล้วมันจะเป็นเส้นเส้นเส้นอย่างนั้นนะ รอยเส้นมันจะสานกันเลยนั่นน่ะ ของกี้ก็ทำได้นะแต่ทำไม่เหมือนครับ นี่เห็นไหมที่ผมบอก สนิมแดงที่ว่าตอนแรกผมผมเข้าใจว่าเป็นสีแต้มๆนะแต่พอมาดูอย่างเงี้ยเนี่ยดู สนิมแดงนี่แดงมาจากเนื้อเลยนะเนี่ยดูดิ มันจะแดง แดงไปกับผิวเนื้อเลยเป็นเป็นเนื้อเดียวกันเลย เห็นปะ ถ้าเขาสีลงอ่ะสีมันมันจะเป็นคนละเนื้อกับเนื้อพระไง แต่เนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันเลยเห็นปะ เนี่ยอย่างเงี้ยดูง่ายเลยเนี่ย ถ้าเวลาผมเจอในสนามเวลาผมส่องแล้วเจออย่างเงี้ยเนี่ยผมจ่ายตังค์เลย พาดูง่ายนะครับ เนี่ยโซนนี้ดูง่ายจริงๆอะพระพระทำเลไทยอะเขามี มีพระหลายโซนนะแต่แต่เนี่ยโซนเนี้ยจะดูง่ายสุด ยิ่งถ้าองค์ไหนมีไขหนองขึ้นนี่โอ้โหชอบเลย เนี่ยห้องเนี้ยอันนี้ไข่หนองหรือเปล่าเดี๋ยวส่องดูทีนึง เป็นพระเล่นไม่ยากนะครับ กรุวัดทำเลไทย เดี๋ยวผมจะหาองค์ที่แบบเกรนมันดูง่ายๆนะ ถ้าใครเคยเจอองค์จริงแล้วก็จะอ๋อ จะเข้าใจทันทีเลยว่ารอยเกรนเป็นยังไง ผมก็ติดติดปากนะเรียกว่าเกรนน่ะ จริงๆเขาเรียกตามุ้ง อ่า อันนี้ อันนี้ดูง่ายเลยเกรนเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู เกรนอีกละ ตามุ้ง ตามุ้งเนี้ยดูง่ายเลย ผมไม่ได้ ให้ที่ผมให้ดูเกรนนี่ไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่ามีเกรนแล้วต้องแท้เลยนะ แต่มันคือองค์ประกอบ องค์ประกอบในการพิจารณานะ ที่ผมใช้พิจารณา อืม ดูนะ จะทำยังไงให้กล้องมันชัด อ่ะ เห็นปะเนี่ย เป็นใยๆ เป็นใยๆเนี่ย สนิมแดงเหมือนกับองค์เมื่อกี้เลยเนี่ย สนิมแดงเป็นจ้ำจ้ำจ้ำ เขาจะขึ้นเป็นจ้ำอย่างนี้นะ สนิมแดง เอ๊ะ เมื่อกี้ผมเจออยู่ไอ้องค์ที่มันดูง่ายๆ หายไปไหนแล้ว ดูองค์นี้นะ เดี๋ยวดูองค์นี้ก่อน องค์นี้ก็ไม่ชัดเท่าไหร่ เดี๋ยว รอแป๊บ เจอแล้วนี่องค์นี้แหละที่ผมบอกชัดเนี่ยเห็นปะ เนี่ย ตามุ้งแบบนี้ชัดเจนเลย เห็นไหมเนี่ยมันจะสารสารสาร มันจะสารกัน บางคนก็เรียกตามุ้ง ลายเหมือนผ้าลายเหมือนมุ้ง ซึ่งจริงๆมันเกิดจากการเซตตัวของโลหะนะ โลหะที่ผสมกันมากกว่าหนึ่งชนิดนะครับ โลหะแต่ละโลหะเขา คือยังไงอะการเซตตัวเขาจะไม่เท่ากันอะ ตะกั่วตะกั่วก็ใช้อุณหภูมิในการละลาย อีกอีกองศาหนึ่งดีบุกก็ใช้ องศาในการละลายความร้อนอีกอีกองศาหนึ่ง และการการเซตตัวการเซตตัวช้าหรือเร็วก็ไม่เท่ากันเนี่ย มันก็จะเกิดการ การแยกกันนะนะการแยกกันของเนื้อเนื้อโลหะ เนี่ยมันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งไฟกัน เนื้อโลหะมันวิ่งวิ่งสลับกัน ผมก็เรียกไม่ถูกนะศัพท์ทางช่างเนี่ย มันคือการเซตตัวของโลหะที่มากกว่าสองชนิดเอ้ยมากกว่าหนึ่งชนิดนะครับเนี่ย แต่ถ้าเป็นเป็นเนื้อตะกั่วเพียวๆเลยผมก็ยังไม่เคยเห็นนะว่ามันจะเกิดเกรนโลหะแบบนี้ ดูสนิมแดงองค์นี้จะไม่ค่อยจำเท่าไหร่ แต่ก็เป็นปื้นๆบางองค์ข้างหลังนี่แบบเป็นรากผักชีเหมือนอันนี้เลยนะเหมือนวัดลาดเลย เนี่ยเห็นปะข้างหน้าก็มีเกรนเนี่ยเดี๋ยวดูเกรน แต่ถ้าด้านหน้านี่เกรนเขาจะเขาจะชอบขึ้นอยู่แถวเนี่ย แถวด้านล่างนะครับแถวหน้าตักเนี่ยแถวองค์พระ ข้างบนไม่ค่อยเกิดนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะอะไร ข้างบนไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ง่ายเลยไหมนี่อันนี้ในกรณีที่ เป็นพระพวกสนิมแดงนะเดี๋ยวผมจะให้ดู ดูอีกโซนหนึ่งนะ โซนนี้ผมก็ชอบนะเป็นประหลอด ผิวประหลอด เอาจริงๆถ้าเป็นผิวประหลอด ผิวประหลอดขึ้นไข่แบบนี้จะหายากกว่านะ แต่คนชอบสนิมแดงมากกว่า แต่ผมชอบเลยผิวแบบนี้นะผิวประหลอดแบบนี้ ยิ่งเป็นผิวประหลอดแบบนี้แล้วมีมีสนิมแดงขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ย แล้วมีไข่แซมมานิดนึงเนี่ยโอ้ดูง่ายเลย ผิวประหลอดนี่เขาว่ามันเกิดจากไอ้นี่นะ ผสมดีบุกเยอะ ประหลอดเลยขึ้นเยอะ แต่ผมว่าน่าจะเกิดจาก องค์พระที่อยู่ด้านบนมากกว่า ด้านล่างอาจจะสนิมแดงเยอะ รับความชื้นเยอะด้านบนก็อาจจะเป็นประหลอดเยอะอย่างเงี้ย ตอนอยู่ในกุ องค์กลางๆก็อาจจะผิวดำๆคล้ำๆหน่อย องค์นี้ก็มีเกล็นนะเนี่ยมีไข่หนองด้วยนะครับไข่หนอง ไข่หนองที่ส่วนมากเกิดจากพวกพระตะกั่วนี่แหละพระเนื้อตะกั่ว สนิมแดง พระร้อยปีนะครับเนี่ยพระอายุร้อยปีสามารถเกิดได้ นี่เห็นป่ะเนี่ยเกรนชัดเจนเลย มือผมจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะเมาหัวหน่อย พยายามจะให้นิ่งสุดละนี่แหมอันนี้นิ่งเล็บนิ่งละ เห็นป่ะชัดเจนเลยเกรน รอยเกรนชัดเจน ผิวประหลอดอย่างสวยเลย มีไขปะปลายนะ ไขแบบวัดสุวรรณอะ ไขหนองผุดขึ้นเป็นเม็ดเลยปะ ดูด้านหลังแน่ เหมือนกัน ผิวลักษณะทางกายภาพก็เหมือนพวก พวกองค์พระที่เป็นขึ้นสนิมแดงเยอะๆนะ แต่องค์นี้จะขึ้นตลอด ดูง่ายนะเห็นไหมเกรน เกรนเหมือนกัน นี่เห็นปะ เกรนหรือตามุ้งนะครับเนี่ย ลักษณะเดียวกันเลย ถ้าเจอแบบนี้ดูง่ายเลยเนี่ยผมชอบเล่นโซนนี้เนื้อพระนะ โซนนี้จะเล่นง่ายนะครับเนี่ย โอเคนะนี่ ประหลอดสวยๆมีสนิมแดงขึ้นเรื่อยๆนะครับ องค์นี้องค์นี้ก็เหมือนกันนี่ องค์นี้ก็ประหลอดสนิมแดงขึ้นไลๆนะ จะมีอยู่ จะมีอีกโซนหนึ่งนะแต่โซนนั้นมันไม่ค่อยนิยมเล่นยากนะครับ คนจะเล่นโซนนี้กันมากกว่า อีกโซนหนึ่งผิวเขาจะเทาๆยังไงก็ไม่รู้มันไม่ค่อยนิยมนะ แต่ก็แท้จากวัดนะครับ ตอนนี้ในวัดก็มีให้ให้เช่าบูชานะครับลองติดต่อทางวัดได้นะ ทางหลวงพี่เจ้าอาวาสวัดนะครับลองติดต่อท่านดูนะครับมีให้เช่าบูชานะครับองค์ละห้าร้อยนะครับทางวัดเปิดบูชา เนี่ยโหดูองค์นี้ องค์นี้ไขหนองเป็นไง เม็ดเบลเลอร์เลยไข ดูไม่ยากนะครับพระพิจิตรกู่วัดทำเลไทย เนี่ยหลักๆผมก็จะดูแค่นี้แหละเนี่ย ดูสนิมนะเนี่ยดูสนิมดูดูการกดด้านหลัง การเซตตัวของเกรนโลหะเนี่ย หรือหลายคนเรียกเรียกรอยตามุ้ง ส่วนเรื่องพิมพ์พระนะครับมีหลายพิมพ์นะเท่าที่ผมมานั่งดูนี่มีประมาณ เจ็ดแปด พิมพ์นะครับ แต่วันนี้ผมมาดูเนื้อหาก่อนเดี๋ยววันไหนว่างๆผมจะมา นั่งไล่พิมพ์ให้ดูนะครับ ว่ามีพิมพ์อะไรบ้างนะ โอเควันนี้วันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวผมจะทำลงใหม่นะครับ วันนี้วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านครับ